YM 351A นะครับ คันนี้สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ด้านหน้าใหม่นะครับโรตารี่ใหม่ผาน CMT นะครับ เป็น FC จังหวัดน่านนะครับอ่ะมาดูเมื่อเช้านี้นะครับ ถูกใจนะครับ ช่วยจัดส่งให้หน่อย ช่วยจัดส่งให้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC จังหวัดน่านมาก ๆ นะครับ เนื้อคู่นะครับ แค่เจอกันก็ตัดสินใจได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC จังหวัดน่านนะครับ รถสวยๆนะครับ พร้อมโรตารี่พร้อมผานพวนจัดส่งแล้วนะครับอ่ะสนใจเหมือน FC จังหวัดน่านไหมครับ มาเร็วเคลมเร็วมีส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับ มาเร็วเคลมเร็ว มีส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับ อยากได้คันไหนนะครับ ส่วนลดมากๆ ส่วนลดเยอะๆนะครับอ่ะแจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวลดให้นะครับ สูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับช่วงนี้ L5018 จัดโปรนะครับ ใครที่อยากได้ L5018 นะครับ SP นะครับ จัดโปรนะ495,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้ถึง 20,000 บาทนะครับ L5018 SP นะครับ มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 20,000 บาทนะครับ495,000 ลด 20,000 เหลือเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ลดเยอะเลยนะครับ 475,000 นะครับคันนี้ 504,000นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาท เหลือ 510,000 บาท นี่เห็นไหมติ๊กตอกติ๊กตอกอีกแล้ว <laughs> ส่วนลดเยอะจริง ๆ นะครับคันต่อมาช้างศึก Edition ช้างศึก Edition นะครับ 445,000 บาท ส่วนลด 25,000 บาท 420,000 เห็นไหมลดเยอะเลย เกือบได้ติ๊กตอกอีกแล้ว <laughs> รถทุกคันนะครับ รถทุกคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เสี่ยอ้วนจัดโปรนะครับ ส่วนลดไม่เอากำไรนะครับ ขายได้ขายนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอาซอให้เข้าบ้านนะ <laughs> ถ้าอาซอให้เข้าบ้านเสี่ยอ้วนยังขายได้นะครับ ยังลดต่อไปนะครับ ถ้าขายแล้วเข้าบ้านไม่ได้ก็ถอย <laughs> อันนี้ตัวสีพิเศษนะครับจำได้ไหมขายเท่าไหร่ 595,000 บาทลูกค้าเงินสดจัดไป 575,000 บาท ส่วนลดไปเลย 20,000 575,000 บาท ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ มีส่วนลดให้อีกนะ หลังไมค์หลังไมค์ <laughs> มีหลังไมค์ด้วยนะครับ ก็คือส่วนลดจริงๆ ก็มันมีต้นทุนหลายอย่างที่ประกอบกันนะบางทีลูกค้าอยู่ไกลไกลนะได้ยินไหมครับ ไกลไกลนะครับ ค่าขนส่งต้นทุนที่จะต้องไปส่งลูกค้านะครับบางทีมันก็เยอะนะครับ เราก็ลดให้ได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ลูกค้าไม่ไกลมากครับ1จังหวัด 2 จังหวัดที่ห่างกันนะครับ ส่วนลดก็จะเยอะขึ้นนะครับMU49 MU49 นะครับ ส่วนลดก็เมื่อวานนี้ก็ลดไปเยอะแล้วนะ วันนี้ก็จะมีลดให้อีกนะครับ400,000 XX นะครับ MU49 เกรด A เลยนะ สวยเลยนะ 400,000 XX ไม่บอกว่าขาย 400,000 เท่าไหร่ บอก 480,000 ก็ยังจะต่ออีก บอกว่า 400,000 XX ดีกว่า <laughs> เผื่อให้ลูกค้าเผื่อ FC ได้รู้ราคาที่ประหยัดสุดๆนะครับ57 แรงอ่ะวันนี้ 5157 จัดโปรนะครับ 9,900จัดต่อไปนะครับมีคันนี้มาจัดเพิ่มนะครับ คันนี้นะครับรถสวยมากเลยยางสวยเดิม 4 เส้นนะครับ เป็นขนาด 57 แรงนะครับ เดิมก็มีส่วนลดแค่ 19,000ดาวที่ 29,000นะครับ วันนี้จัดไปครับ ดาว 9,900เป็นโปรอยากขายนะ 9,900จัดไปนะครับ มี 9,900 อยู่หลายคันเลยนะครับ หงุดหงิดสกิดมา อันนี้ 19,000นะครับ19,000 19,000 495,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้20,000ก็เหลือ 470,000นะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ 57 คันนี้นะครับ ก็ ส่วนลด 20,000 เหมือนกันนะครับ20,000 เหมือนกันครับ ดาวที่ 29,000นะครับ0947064430 นะครับ ส่วนลดก็ลดให้นะครับ ลดให้ครับ ช่วงนี้ไม่ได้เน้นกำไรเลยนะครับ จะขาย ให้ได้มากที่สุด <laughs> โปรอซอสั่งลุยนะครับอ่ะ370,000 370,000นะครับYM 357A นะครับ370,000นะครับYM 358นะครับ ยังไม่เคยมีส่วนลดให้นะครับ วันนี้ลดไปเลยนะครับ20,000 บาทนะครับ อ่ะเหลือ 495 นะครับ เหลือ 495 ลดไป 20,000 บาทนะครับ YM 358R นะครับ ใช้เงินดาวอยู่ที่ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> 30,000 บาท 40,000 บาทอ่ะ40,000 บาท <laughs> อ่ะคันนี้ YM 357A นะครับ วันนี้ต้องติ๊กตอกอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะอันนี้ขาย440,000นะคันนี้ รถ 1,300 ชั่วโมงงานนะครับส่วนลดมีให้ 20,000นะครับ เหลือ 420,000นะครับ แล้วก็ EF 514นะครับ ก็จัดไปนะครับ อยากได้คันไหนก็ทักเข้ามานะครับ 300,000 360,000 บาท 350,000 บาทนะครับแล้วก็อีกคันนะครับ คันนี้เลยนะครับ 320,000 บาทนะครับ ขายได้ขายนะครับ ขายให้หมดร้านเลยนะครับ โปรอาซอสั่งลุยนะครับ โปรอาซอสั่งลุยอ่ะสนใจก็โทรเข้ามานะครับ39แรงมี 2 คันนะ FC ที่ถามอยู่นะครับ มี 2 คันนะ310,000ก็ลดกันให้ลูกค้าเหลือ 300,000 370,000ลดให้ลูกค้าเหลือ 360,000นะ สวยทั้งคู่นะครับ สภาพดีทั้งคู่นะ ก็ลดกันไปเลยนะครับ บุ้งกีมี 2 คันนะครับวันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ FC ที่กำลังจะไปส่งนะครับ ให้รวยๆเฮงๆนะครับ อุตส่าห์มาอุดหนุนแต่เช้าแล้วก็ให้จัดส่งเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ